<coughs> ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ แล้วผมแขกคนเดิมนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Among Us กันนั่นเอง ด่านแรกก็ต้องเป็นด่านคลาสสิกสินะ อ่ะ อันนี้กัน ไป ท่านผู้ชม ผมจะเล่นสามตาเหมือนเดิม ตาละด่านนะครับ ก็จะมาดูกันว่าจะได้เป็น impostor หรือเปล่า นอกรอบนี่คือได้เป็น impostor รัวๆเลยนะ ไอคลิปที่แล้วนี่คือแบบ ทำไมผมไม่ได้เป็นเลยเนี่ย โอเคก็มีข่าวดีนะครับ ก็คือเกมแนวนอนเนี่ย ผมสามารถถ่ายอัดคลิปได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแล้วนะครับเพราะจากคลิปใหม่เดี๋ยว อ่ะอ่ะอ่ะ เพราะว่ารอบนี้ไม่นับนะครับ รอบนี้มันคนหลุดเยอะเกินไป รอบนี้ผมขอไม่นับ เนาะ ผมขอไม่นับแล้วกัน เอาคอมเทนเจ้าห้องเหรอ เอาคนออกไปอีก ผมกลายเป็นเจ้าห้องไปแล้วครับท่านผู้ชม ผมจะรอให้สักประมาณ หกเจ็ดคนนั่น นี่เขาออกกันเรื่อยๆเลยครับท่านผู้ชม หรือว่าจะเอาสี่คนดี ว่าออกเถอะท่านผู้ชม เอาแมปใหม่แมปใหม่ รอบเมื่อกี้คือไม่นับนะครับ เพราะมันออกเยอะเกิน เอ่อ ห้องนี้กันหกคน อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยครับ เป็นเสียงรถ คงไม่ว่าเนาะ อุ้ย ไวมาก แปดคนเนาะ มันเหลือแค่แปดคนเองอะท่านผู้ชม คนมันหลุดหรือมันตั้งใจออกกันครับ ถ้าจังไอถ้าตั้งใจออกนี่คือควร T E E M มากเลย โอเค จะเป็น crewmate นะครับ ไป let's go เมื่อกี้เหมือนผมผ่าน quest ไป ต้องมาโยกก่อน เรียบร้อย โอ้ quest อุ๊ย ใครยิงปืนอะ เขียวไม่เป็นชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เขียวไม่เป็น เขียวไม่เป็น ต่อไป ปึ๊บ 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 เรียบร้อย ต่อไป ผมอัพโปรไฟล์แบบ เขียวยังยิงอุกกาบาตอยู่อีกเหรอ นั่นเขียวเข้มนี่ไม่ใช่เขียวอ่อน ไอ้ที่เจอเมื่อกี้คือเขียวอ่อนนะ เลสเข้ามา เหมือนจะมาตรวจว่ามีศพหรือไม่มี อุ้ยฆาตกรดับไฟ ท่านผู้ชม ฆาตกรดับไฟ ดับไฟแล้วไงอ่ะ อุ้ย เจอศพครับ งำงำเฮ้ยสีเขียว สีเขียวไม่ได้เป็นฆาตกรก็เลยไม่กินฉันนะ ฉันฆ่าเธอก็ออก เนี่ย ไอ คิว อยู่ บู เขาบอกอ่ะ แบ็คเหรอ ตัว เอ อ่ะกับแบ็คเลย แล้วอันนี้เขาหมายถึงเรด พูดชื่อกันเลยเหรอ อ่ะผมจะข้ามไปตอนที่เขาโหวตกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับเขาโหวตกันแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ผลสรุปก็ตามเห็นนะครับตามที่เห็นเลย แบล็กโดนโหวตออกแบทไม่ใช่นะครับ ท่านผู้ชม ถ้าแบล็กไม่ใช่ก็แสดงว่า ฆาตกรคิวคนเดียวก็แพ้นะ เพราะฆาตกรมีสองคนใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด คารามาเรีย Mermaid of the Sea ผมมาร้องเพลงทำไม ต้องอัดคลิปนะ เผลอๆผมอาจจะลบเกมลบระบบเกมแนวนั่งอีกเกมแนวตั้งของผมไปหมดเลยก็ได้นะครับ ให้เหลือแต่เกมแนวนอนเฮ้ย quest ที่ห้อง med bay ครับท่านผู้ชม quest ที่ห้อง med bay med bay โอ้โหไอ้ quest นี้มันต้องรอด้วยดิหนึ่งนาทีอะ อาจจะมาอัด Mini World เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อาจจะ ท่านผู้ชม แพ้อย่างสมศักดิ์ศรี โอเคไปด่านต่อไปครับด่านต่อไปเป็นด่านที่ผมไม่อยากเป็น impostor มากที่สุดแล้ว นั่นก็คือด่านสองนะครับ เพราะ impostor เล่นยากมากแต่ impostor เล่นยากมากก็โดนฆ่า ดูเหมือนคลิปที่แล้วดีครับท่านผู้ชม เล่นยากขนาดไหนผมยังโดนฆ่าเลยอะ ฆ่าฝังศพด้วย แล้วไอ้เรฟมันก็มาบังอะครับจำได้ครับตอนนั้นอะ เออที่มันเป็นเข่าโยมทูตอะ อีกผมว่าจะได้สีดำสักหน่อย เอาหมวกเลยดีไงท่านผู้ชม หมวกบัณฑิตแล้วกัน เท่ดี ผมชอบ คารามาเรีย Mermaid of the Sea อุ้ยไข่ดาวเออ ผมได้ไปเป็นไข่ดาวอะเนาะ อืม ผมได้ใส่หมวกไข่ดาวผมพูดอย่างนี้ได้เลย โอ้โห impostor สอง คน สองอ๋อคนเจ็ดคน เพราะถ้าคนหกคนนี่อิบอายกันเลยทีเดียว หวังว่าจะไม่มีใครฆ่าฉันนะ โอ้ impostor ลด impostor ลดลงเหลือหนึ่งหรือยังเนี่ย มันมีแค่หกคนเองอะ มีคนมาดับไฟครับ ท่านผู้ชมมีคนมาดับไฟครับ แต่ดับแล้วไงอะใครแคร์ อะ รอบนี้ผมขอไม่นับแล้วกันนะครับมันจบไวเกิน ผมขนาดผมบอกว่า impostor เล่นยากนะเนี่ย ฮะหกคนไป ผมได้เป็น red เหรอ ผมอยากเป็นนี่ blue หัวอะไรต้นหัวต้นไม้เหรอ นี่ผมจะทำ challenge นี้ครับ นี่ นี่ จะมาต่อแถวหน้ากระดาน ต่อแถวตอนลึกเลยแหละโอ้ ครามาริยา Mermaid of the Sea ผมร้องเพลงนี้แล้ว คือผมติดหูมากเลยเพลงเนี้ย หวังว่ารอบนี้ คงจะ แบบ ถึงแพ้ก็แพ้อย่างสมศักดิ์ศรีนะนะ อันนี้โอ้โห task ส่วนใหญ่ที่ผมได้นี่คือเป็น task รอเวลาหมดเลยนะ น้ำมันหนึ่ง มุด แล้วก็ มี quest ที่ห้อง อะไรอะ raptor ไม่ใช่ raptor เป็นห้องไอ้เนี่ยตรวจดวงอาทิตย์อะ หุ้ยมาพอดีเป๊ะ ไม่ใช่มันหลอกฆ่าผมนะ เสร็จแล้ว มีคนมา หวังว่าผมจะไม่โดนฆ่านะ โอ้ ถ้าผมเป็น impostor นี่มุดเข้าไปแล้วนะ แบบแบบนี้นี่คือเขาบอกว่ามุดท่อฆ่าดีที่สุดใช่ไหม ผมว่าใช่ เอาแล้วผมจะพูดทำไม แล้วผมก็เดินเลยด้วยนะประเด็น เรียบร้อยเลย quest ไฟ จริงๆผมชอบ quest กดตู้มากกว่า มันไอ้นี่กว่า สนุกมาก ไอ้กดตู้อะนั่นอะกดตู้น่ะ เออเออเออสองพันสิบสี่เป็นก็อดซิลล่าเปล่าวะก็อดซิลล่าสองพันสิบสี่ ผมจะโดนฆ่าหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย เอ่อตรงนี้อุ๊ยอุ๊ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เมื่อกี้ใครมันลงมานะเออท่านผู้ชมเมื่อกี้ใครลงมาวะ ผมจะเชื่อแบ็ค โรโรนี่คือใครอะ เดิมเดิม สีน้ำตาลลงมาปะ อืม orange แต่ผมว่า brown ผมว่า brown I think เขียนถูกวะถูก brown L O W ฉันคิดว่า brown นะ เออ ไอเมื่อเป็นขึ้นต้นตัวใหญ่ไหมเหรอ <laughs> เมื่อกี้ผม ภาษาอังกฤษมั่วไปนิดนึง คนที่ชื่อโอทูนี่ใครวะ นี่เหรอ ไม่ใช่เหรอ เหมือนแค่นี้ฆาตกรสองคน รับรองฆาตกรคือคนเดียวก็ไอ้นี่ละ แพ้ อย่างน้อยรอบนี้ก็แพ้อย่างสมศักดิ์ศรีแล้วนะ โอเคไปด่านต่อไปครับท่านผู้ชม ด่านสามนี่มันกึ่งกลางนะด่านแรกคือฆาตกรเล่นง่ายด่านสองคือฆาตกรเล่นยากด่านสามนี่คือแบบ กึ่งกึ่งกลางๆนะครับ ขนาดด่านสองฆาตกรเล่นยากเลยนะ ผมยังตายเลยท่านผู้ชม ขนาดฆาตกรเล่นยากกันนั่นแหละ เออผมแบบนูบขนาดไหนอ่ะ โคตรนูบอ่ะ ขอตาแบบผมศักดิ์ศรีหน่อยแล้วกันนะ ท่านผู้ชมเนี่ย ไอเกมเนี้ยออกกล้องทีไรนะ ได้เป็น crewmate แต่ลับหลังนี่คือแบบ impostor แบบเยอะมาก แล้วผมบอกไปแล้วเนาะ ว่าผมไม่ชอบ การเป็น impostor ลับหลังนี่คือแบบ โอ้ไม่เป็นเลย อีลับหลังนี่คือแบบโอ้เป็นแบบเยอะสุดๆ แต่ พออยู่ในคลิปนี้ ไม่เป็นเลย สงสัยเกมมันเล่นตัวนะ เอาเอาท่านผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้น ผมจะบอกได้ ผมจะเขียนได้ไหมว่าใครฆ่า ทุลิมคือใครอะพิงเหรอ ไม่รู้ว่าสิ เนี่ยมันตัว มันตัว เอ็ม อะไม่ใช่ตัว เอ็น รถไฟเขากดผิดมั้ง น่าจะเขียนว่าพิงแหละ แต่แค่เปลี่ยนจากตัว เอ็น เป็นตัว เอ็ม แค่นั้นเอง อ้าวเป็นด้วย ใครโหวตแบ็ควะ น่าจะไอ้พิงแหละ อืม ออฟฟิศ ห้องออฟฟิศนี่ก็ quest เยอะเหมือนกัน เหมือน อุ้ยท่านผู้ชม เขาปรับ quest แบบเยอะสุดๆเลยอ่ะ อืม ดูดิว่าผมจะได้ อืม ผมนึกว่าผมจะได้ภาพ Easter egg นะ นะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร quest เยอะมาก กดค้างไปเลยครับท่านผู้ชม ในคอมไม่รู้นะว่ากดค้างได้เปล่า แต่ในโทรศัพท์กดค้างได้ครับ อันนี้กดค้างไม่ได้ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะ อืม นี่ไง เรียบร้อย สีกับ สีนี่กับสีใน quest นี่มันคนละเรื่องกันเลยนะ ดูดิว่าสีอะไรเหมือนกันทำไมไว้มันไอ้นี่ ไว้ อย่าฆ่าเราก็พอนะ ผมจะดาวน์โหลดก่อน ดาวน์โหลดไฟล์ครับ ดาวน์โหลดไฟล์ ดู quest ที่ผมเหลือส่วนใจนี้ก็แบบ โอ้โห เป็น quest ที่แบบว่านี่มาก ผมไม่รู้นะครับว่าไว้เป็นหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ด้วย ไอ้คนไอ้นั่นเป็นหรือเปล่า yellow ไหมน่าจะ yellow อืม quest ที่ห้องออฟฟิศไม่มีแล้ว quest ที่คอมอีกที่ห้อง communicator ใช่ไหมนั่นแต่ว่า communicator ไปมาแท็บเล็ตไปยังเหมือนเป็นสถานีแท็บสถานีอินเทอร์เน็ตเนาะอืมแล้วก็ตรงนี้แล้วผมจะมี quest ส่วนใหญ่ตรงกับไว้หมดเลยนะ บังคับยากนิดหนึ่งใครบอกในคอมบังคับ ใครบอกในมือถือบังคับง่าย มือถือก็บังคับยากเหมือนกันนะท่านผู้ชมอืมเอ้ยเออเออแบ็คขึ้นไปเร็วๆเจ้าแบ็คเว้ยไอ้แบ็คมันทำ quest อะไรวะหมุนท่อใช่มันทำ quest หมุนเราอยู่ เออ เข้าไป เออนั่นแหละแล้วถ้าเขาเรียกว่าไม่เป็นไร impostor หนึ่งคนแต่ผมก็รู้แล้วนะครับว่าใครคือ impostor อืม Yellow จะบอกว่าไง ถ้า Yellow บอกว่า Black นี่คือแบบ จบเลยนะไม่โอ้ยพี่เขาจะโหวตไอ้นี่กันอ๋อเอ้ยแป๊บนึงนะเขาโหวต Black แสดงว่าจุดจบมาเยือน จุดจบมาเยือนแล้วครับท่านผู้ชมเป็นการตายที่แบบว่าไม่เห็นจะมีความสมศักดิ์ศรีซะเลยอะเร็วเร็วเร็วรีบๆไปกดปุ่มเร็วเร็วฆาตกรมีคิว cooldown อยู่ เรียบร้อยผมเดือ quest อะไรไฟเหรอโอ้ยอ๋อกดผมนึกว่าจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับผมบอกเลย เออ orange โอ้ผมจะไม่ผิด orange เก่งเลยนะ G J อืม orange เขียนตรงกับผมไหม อืม ช่างมัน orange นะก็ออก orange ก็คือ orange อืมผมเขียนผิดไปตัวหนึ่ง orange โดนฆ่าแล้วครับท่านผู้ชม อย่างน้อยการตายของผมก็มีเกียรติครับท่านผู้ชม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ จะมีเสียงรบกวนเยอะหน่อยนะก็ไม่ว่ากันนะ เสียงรถมันไอ้นี่ โอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเค และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ จบคลิปแล้วครับคราวนี้ จบ ฮะแน่ จบคลิปของจริงแล้ว